สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาววันพฤหัสเนาะในเรื่องของความรักนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์ที่ใต้คลิปฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้พา Content อื่นๆที่จะตามมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog พีอากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่ทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้ง2ช่องทางนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะเมื่อกี้ลืมบอกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคนที่มีคู่ก่อนนะครับในเรื่องของไพ่ก็ต้องบอกว่าไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคู่กรณีก็ตามโดยติดตามสแตมป์ให้สำหรับคนโสดนะครับในครึ่งหลังเพราะฉะนั้นคนที่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีคู่กรณีกันมาหมาดๆนะครับมาดูเฟสแรกเฟสหลังนะครับอย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าจะทำ time stamp ให้นะครับไม่ต้องกังวลนะ รอยต่อกันนะ ชาววันพฤหัสหลายๆคนมีความรู้สึกว่าในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะจัดไปแล้วหรือยังไม่จัดก็แล้วก็แต่นะครับมีในเรื่องของการที่ขึ้นมา2ใบเลยไพ่ธาตุลมทั้งนั้นนะครับก็คืออาจจะมีการไม่ไปต่อในความสัมพันธ์เนาะในบางคู่อาจจะมีการที่ bye bye อะในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ไปเลย <laughs> พอช่วงนี้คือชาวพฤหัสรู้สึกว่าชาวพฤหัสอาจจะร้าวรานมานานหรือมีความรู้สึกว่าหนักอึ้งในหลายๆอย่างมานาน ซึ่งถามว่า มันก็เลยมันมีในเรื่องของคำพูดมันมีในเรื่องของการที่ ทัศนคติด้วยนะทัศนคติด้วยที่แบบบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สมดุลกับชีวิตเราเราจะไม่เอาไว้ ซึ่งถามว่า ในช่วง ภาพรวมเดือน กุมภาเป็นยังไงบ้าง ดูอ่านอย่างอื่นไม่ได้เลยนะเพราะว่าปัญหามันรุงรังมาเยอะซะเหลือเกินนะครับ ถ้าจะขยายอีกเหรอ เดี๋ยวนะก่อนที่จะไปต่อเนาะขออนุญาตนิดนึงมีเรื่องความต่างแล้วก็ทัศนคติจริงๆนะครับความอดทนต่อกันและกันมันไม่ค่อยมี แม้ว่าจริงๆอ่ะจะรู้สึกผูกพันอะไรกันบางอย่างด้วยนะ แต่หลายๆอย่างมันก็สวนกับความรู้สึก ลึกๆของเราความต้องการจริงๆของเราอะไรแบบเนี้ย ด้วย ภาพรวมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในหลายๆคู่ถ้ามีการกลับมาหรือยังคุยกันอยู่ก็ตามหรือว่าบางจะไปต่อหรือไม่ไปต่อหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยความผูกพันเนี้ยมันก็มีในเรื่องของการที่กลับมายังมีการพูดคุยกันได้อยู่นะแต่การพูดคุยเนี้ยอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวละมันอาจจะมีในเรื่องของ คนอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาแทรกบางคนอาจจะจบกันด้วยปัญหาเรื่องความรักสามเศร้าบางคนอาจจะจบกันด้วยปัญหาเรื่อง รู้สึกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนในวงเพื่อนที่เป็นความรู้สึกว่าไม่อยากให้ไปต่อกัน ผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยเห็น แต่ เพื่อนอาจจะไม่ได้แนะนำให้ไปต่อ ซึ่งถามว่ายังมีการพูดคุยกันอยู่ไหมมี แล้วก็บางทีอาจจะเป็นการที่ เราพยายามมีคนในคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่พยายามโน้มน้าวให้ยังอยู่ด้วยกันต่อแม้ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ ในช่วงต้นเดือนของชาววันพฤหัสเนาะจริงๆมีในเรื่องเซ็กส์เข้ามาด้วย หรือมันเป็นอารมณ์ของการที่บางทีเราใจร้อนในการตัดสินหรือการจัดอะไรไปก็แล้วแต่เนาะ ซึ่งถามว่าลึกๆก็รู้สึกรักแหละรู้สึกผูกพันห่วงเป็นเรื่องธรรมดา มันก็มีความลุ่มหลงในบางอย่างหรือเป็นความรู้สึกที่เราก็ผูกพันเข้าไปแล้วอะบางอย่าง มากๆด้วย ทั้งรักทั้งหลงอะ แม้ว่า อยู่ในจุดที่ เราเฟดออกมาแล้วก็ตามหรืออาจจะตกลงปรงใจแล้วว่าเอ้ยฉันไม่ไปต่อหรอก หรืออะไรก็ตามแต่เรายังรู้สึกอยู่ ประมาณนั้นมันเป็นในเรื่องของ emotion จริงๆนะครับภาพรวมของชาววันพฤหัสเนาะในช่วงต้นในช่วงทั้งเดือนไม่ใช่ต้นเดือน ซึ่งมันจะเป็นแบบรักโลภโกรธรักโลภโกรธหลงมาเต็มมากอ่ะ คือมาครบหมดเลยในคนคนเดียว สะเทือนเพราะคนคนเดียวเลย ชาววันพฤหัสสะเทือนเพราะคู่กรณีของคุณเท่านั้นเลย ไม่ว่าจะ2 3 4อะไรก็ตามแต่คนที่รู้สึกว่าคนที่ทัชใจคุณที่สุดอ่ะกลับเป็นคนที่ทำให้คุณสะเทือนที่สุดในวันที่วันหนึ่งมันต้องไปแล้วมันอาจจะต้องมีเหตุที่ต้องไม่อยู่ด้วยกันแล้วก็ตามแต่วันที่ ถ้าเขาจะไม่อยู่มันมีคำนี้ขึ้นมาถ้าเขาจะไม่อยู่ มันก็เหมือนโหวงเหมือนกันเนาะอะไรแบบเนี้ย มาดูฝั่งแฟนนะครับดูอาจจะไปเร็วไปบ้างต้องขออภัยเนาะแต่ก็พยายามแบบเพราะด้วยความที่อ่านทั้งเดือนแล้วก็รู้สึกว่า มันไปแนวโน้มไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นคิดว่าอ่านภาพรวมทั้งเดือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มาดูฝั่งแฟนนะครับฝั่งแฟนต้องบอกก่อนว่าหรือฝั่งคู่กรณีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งแฟนโดกำลังมองว่าเขาพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นนะไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะ ลุ่มๆดอนๆขนาดไหนก็ตามนะครับเขาพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วพยายามทำให้บ้านเป็นบ้านเขาไม่อยากทำให้บ้านร้อนนะเอางี้ดีกว่าเขาไม่อยากทำให้บ้านร้อนทำให้รู้สึกว่า อยู่ได้ด้วยความ ยังไงคุณก็คือคนรักของฉัน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรกับฉันก็ตาม แต่ถ้าเป็นคู่กรณีเลยก็ต้องบอกว่า ระวังนิดนึงในเรื่องของการที่พูดตรงๆความสัมพันธ์แทรกเลย ซึ่งขึ้นมาแต่แรกแล้วในภาพรวมเนาะซึ่งในฝั่งแฟนอาจจะเป็นการที่นำความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาในบ้านหรือบางทีมันเป็นการที่เขามีอีกบุคคลหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้บอก ด้วย แต่ถามว่า เขาก็ยังทำให้รู้สึกว่าชาววันพฤหัสมีคุณค่าสำหรับเขา ในอีกกรณีหนึ่งคู่กรณีเนี่ยกำลังมีความรู้สึกว่า อยากง้อ อยากมาเริ่มกันใหม่อยากมาเริ่มอะไรใหม่ๆอยากวางแผนทำอะไรด้วยกันทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ซึ่งถามว่าจะดีขึ้นเร็วหรือช้าเขาก็ยังอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ปักหลักปักธงเขาไม่ได้ไปไหน แรกๆอาจจะเป็นการที่เขาก็ไม่ค่อยมีเวลามาให้คุณแต่เขาก็พยายามทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเหมือนกันนะประมาณนั้น นะครับ คนโสดเนาะคนโสดช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่า โสดสนิทนะโสดสนิทเนี่ยเป็นอะไรที่ ถ้าเข้ามาแรกๆอ่ะคุณไม่ได้มายเลยนะกับการที่แบบ คุณจะสแกนคนหรือไม่ก็ตามเนาะ <laughs> คุณตัดออกไปเยอะเหมือนกันในชีวิตไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ปรับจูนให้ชีวิตคุณแล้วบางทีมันมีปัญหาเรื่องความรู้สึกเก่าๆด้วยอะไรบางอย่างที่คุณก็ยังฝังใจอยู่ในอดีตเนาะมันก็เลยไม่ได้ มาทำให้คุณรู้สึกว่าการมีแฟนมันดีขึ้นเนาะ มันเลยแบบ ปล่อยปละละเลยพอสมควรเหมือนกันในช่วงเดือนนี้เนาะ ในช่วงก่อนหน้านี้ขอโทษทีในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งถามว่าในช่วงเดือนนี้ถามว่าจะเจอลักษณะแบบไหนต้องบอกก่อนว่าบอกเลยว่าเปิดเผยไม่ได้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าคุณจะเผลอ ล่อซื้อล่อใจ <laughs> ล่อซื้ออาจจะแรงไปแต่ถ้าล่อใจก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะอะไรเราเห็นเลยว่าบางคนเอาพูดตรงๆเอาเซ็กเขาว่า หรือเป็นการที่รู้สึกฉันชอบคนเนี้ย <laughs> แล้วคนรู้สึกว่าฉันชอบคนเนี้ยแล้วฉัน จังเลย ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากคอมมิตเร็วๆแต่ หลายๆอย่างอ่ะ คือชาววันพฤหัสจะเป็นคนที่ ยังพินิจพิจารณาถึงความเป็นจริงและความเป็นไปได้คือค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นกลางมาก จะไม่ทำอะไรที่เราทำให้รู้สึกว่าตัวเอง เสียภาพลักษณ์หรือเสียทัศนคติหรือเสีย mindset ของชีวิตอะไรดีบางอย่างไป แม้ว่าจริงๆอ่ะ ฉันต้องการมากเลย <laughs> สันดานดิบคือจะเอา <laughs> ประมาณนั้นเลย เนาะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่บอกลึกๆบอกใครไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ในเรื่องของอารมณ์เนาะ ปัญหาส่วนใหญ่มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราบอกใครไม่ได้ว่าเราชอบใครหรืออะไรกับใครก็ตาม ซึ่งเป็นทรงเนี่ยทั้งเดือนนะ แม้ว่าบางทีก็จะมีเผลอลงอารมณ์เผลอในเรื่องของการที่ พูดตรงๆใช้ความสัมพันธ์แลกไปเลยคือเหมือนกับว่า เรื่องบนเตียงเรื่องอะไรเงี้ยไปก่อนที่จะมาลงรายละเอียด detail คุณก็ไม่ได้หมายอ่ะ แต่ถ้าลงรายละเอียด detail แล้วไปไม่รอดคือคุณก็ไม่เอาเลยเหมือนกัน แม้ว่าจะ ลงเรื่องบนเตียงไปแล้วก็ตาม ประมาณนั้น คู่กรณีเนาะถ้าเกิดว่าเข้ามาเนาะต้องบอกก่อนว่า มีคนเก่าๆอยากกลับมาไหม ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อย แต่ถ้าเพิ่งมีกรณีกันไปเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความคิดถึงนะก็อาจจะมีได้เจอกันด้วยนะเรื่องของเรื่อง ถ้ากลับมาได้เขาก็ทำให้มันดีคือเหมือนไม่ได้ขาดกันไปเลยเขาก็อาจจะทำให้มันดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า เป็นโสดที่เป็นคนเก่าเลยต้องบอกว่า จะมีก็ได้อะแต่ในขณะเดียวกันอะคนที่ขับเข้ามา มันจะทำให้ช้ำคูณ2ตรงที่เขาก็มีอีกคนนึงอยู่แล้วอยู่ๆอ่ะก็ดึงเราเข้าไปโดยที่เรากลายเป็นความสัมพันธ์แทรกอีกความสัมพันธ์หนึ่งทันทีเลยนะครับแทนที่เคยเป็นตัวจริงมาก่อนมันก็ไม่ใช่ตัวจริงแล้วไงมันกลายเป็นเราไปแทรกเขาทันทีเลยไง ประมาณนั้น ก็น่าปวดหัวเหมือนกันนะ <laughs> มันก็น่าปวดหัวเหมือนกันนะถ้าเข้ามาทรงเนี่ย มีอะไรอีกไหมนอกนั้น ซึ่งถามว่าในเนื้อ feel ของอารมณ์อ่ะมันมีการหว่านล้อมด้วยนะ มีการพูดไม่จริงด้วยในบางคู่หรือคนโสดบางคนเนาะถ้ามีการกลับเข้ามาเนาะหรือมีการที่แบบเข้ามาจีบช่วงเนี้ยมันมีการที่ไม่เคลียร์กันทั้งหมดอะแล้วอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการเกิด third party หรืออาจจะบางทีอาจจะต้องให้เพื่อนช่วยสแกนนิดนึงนะครับ วิธีแก้ด้วยคือการที่แบบให้เพื่อนช่วยสแกนให้นิดนึงไม่งั้นการไปต่ออะไรกันนะมันก็อาจจะมี detail ที่บางทีเรามีความรู้สึกว่าเราไม่โอเคด้วย ประมาณนั้น มีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างเนาะมีเกือบทุกธาตุทุกราศีเลยครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะชาวมีน ชาววันจันทร์นะครับมี ชาวตุล ชาวสิงห์ ชาวมังกร ครบองค์เลย <laughs> นะครับ ชาววันพุธชาวกันชาววันอังคารนะครับ เพียบ ประมาณนั้น ไพ่ Oracle เนาะ4ใบอยากบอกอะไรชาววันพฤหัสบ้างนะครับOpen your heart เปิดใจเนาะ อยากให้เปิดใจและลดการใช้ ภาพลักษณ์ในการพูดคุยกันเปิดใจคุยกันว่าอยากได้อะไร ถ้าจบที่เซ็กมันก็จะที่เซ็กจริงๆนะคุณต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้าจบที่ อยาก commit อยากพัฒนาอยากไปต่อกันก็เปิดใจคุยกัน ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย คนมีคู่ถ้าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ตามเปิดใจคุยกัน อย่านำความสัมพันธ์แทรกเข้ามา มันรู้สึก อ้อหรือในบางคู่เนาะ มันเป็นเรื่องของการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะที่รู้สึกว่า กดมากเกินไป หรือต่างมากเกินไป กดฝั่งใดฝั่งหนึ่งความรู้สึกว่ามันต่างกันมากเกินไป เปิดใจคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆครับว่าเรายังมีความต่างตรงนี้ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะอะไรอย่างเงี้ย พักผ่อนบ้างเนาะ vulnerability โชว์อาจจะไม่ได้โชว์หรืออาจจะเป็นการที่แสดงออกถึงการที่รู้สึกว่า ถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนบ้าง ช่วงนี้มันอาจจะหนัก บางคนอาจเจอ toxic relationship เนาะ แต่อยากให้รู้สึกว่า ฉันปล่อยวางเรื่องแบบนี้ได้บ้างแล้ว Hope and happiness ความรักที่ดีรอคุณอยู่นะ รอได้ก็ขอให้รอ นะครับ กล้าหาญที่จะรอหน่อย แต่ไม่ใช่แบบ ใครเข้ามาก็ ไม่ผ่านการพิจารณาเลยแต่ก็รับมาก่อนอันนี้ก็ไม่เอาเนาะ เพราะหนึ่งคือถ้ามันไม่ดีอะเรื่องคือมันจะกลายเป็นว่าคุณจะไปนึกถึงอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกคุณมีความสุขที่สุดในอดีตซึ่งมันเคยผ่านมาแล้วแล้วมันไม่ได้ทำเท่าให้ได้เท่าปัจจุบันเข้าใจเนาะ มันทดแทนกันไม่ได้อะประมาณนั้น Fresh approach อันนี้มันเป็นในเรื่องของการที่แบบให้เวลากับตัวเองบ้าง คุณเป็นคนที่สดใสได้นะคุณเป็นคนที่ร่าเริงมีความสุขได้ เพียงแต่ว่า บางอย่างมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า ถูกใจอะ ตรงกับความต้องการของเราบ้างแต่อย่างน้อยอะอย่างน้อยที่สุดคุณก็ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ในความรักทั้งหมด แล้วมันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่ เอาตัวเองไปวุ่นวายกับความรักที่เราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ไปต่อประมาณนั้นเลยนะครับขอบคุณมากนะครับชาวพฤหัสเนาะมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของความรักนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ